วันนี้กลับมากับรายการสุ่มเดทแต่สุ่มเดท อี พี นี้เราได้นัดสาวมาแกล้งไอ้ไนท์โดยที่พวกผมจะชวนไอ้ไนท์เปย์สาวในแอป Vibie แล้วให้สาวคนที่เรานัดมามาเจอตอนไอ้ไนท์กำลังเปย์สาวอยู่ใน Vibie พอดีมาดูกันว่าสาวที่เรานัดมาจะงอนไนท์หรือไม่และบอกเลยว่าสาวที่เรานัดมาคลิปนี้น่ารักมากทุกคนว่าคลิปนี้ไอ้ไนท์จะรอดหรือไม่ถ้าพร้อมชมกันแล้วไปดูกันเลย สวัสดีจ้าวันนี้อยู่พวกเราแฝดสยองครับผม
สวัสดีจ้า FADSAYONG จ้า
แฝดสยองจ้า
น่ารักเลย
วันนี้กลับมากับรายการเดิมนะครับก็คือแบบเล่นสดชื่นกันหน่อย
วันนี้ รายการสุ่มเดท
รายการสุ่มเดท อี พี นี้ถึง อี พี อี พี ไหนเพราะ อี พี แล้วโดนกูรัดคิวไง
โอ้ย
อี พีนั้นมันกระทันหัน
ดูหน้าแม่ง
คือไม่ได้คิดไง
เมื่อกี้จังหวะแบบถึง
ไอ้ตอน
ไหนอะ
อี พี ไหน
ไหนอะโอ่งอะ
เฮ้ยแต่ว่าตอนมบุรพาตอนนั้นคือแบบไปกระทันหันแล้วก็แบบเอ้ย
อ่า
อืม
เป็น อี พี ผมดีกว่าเพราะผมขับรถไงมันออกนอก
เออ
เออ
สถานที่
ได้
ก็ อี พี นี้ตัดข้ามมาเป็น อี พี เก้าของไอ้ไนท์
อ่าแล้วโอ่งไปไหนโอ่ง
อ่า
โอ้ใครใครใครเอา
ใครไปไหน
ใครใครใครอยู่นี่
ไม่
อยากสุ่มแล้วอะ
จะ แต่จะบอกว่าวันนี้ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้
เอ้า
กูเอามาโชว์
โยนทิ้งไปเลย
อ่า
ทำไมทำงี้อะ
คือวันนี้กูนัดสาวมาให้มึงแล้วนัดสาวมาเลย
นั้นมาให้กูเลย
ก็ อีพี
ใช่
มึงกูก็นัดมาแล้ว
ใช่คือไม่ต้องไปเดินหา
มึงดูนิ้วกู
อย่างนี้อย่างนี้เลย
เยี่ยม เยี่ยมเลย
แดดแรงอย่างนี้
เออ
โอ้โห
เลย
สเปคนี่ขาตัวเล็กน่ารักอย่างนี้เลยนะ
คือสเปคที่กูชอบเลยคือรู้เลย
แบบนี้เลย
กูเชื่อว่าสเปคมึงแน่นอน
อืม
โอ้ย
วันนี้แบบว่าขับรถเล่นพูดคุยไม่ต้องไปหาขับรถเล่นพูดคุยกับสาวๆแบบทีเดียวเลยชิวๆแต่ทุกคนไม่อยากลำบากอ่าเข้าเลยเข้าเลย
เข้าเลย
ทุกคนไม่อยากลำบากแบบว่าอยากคุยกับสาวๆไม่ต้องมาหาแบบพวกเรามีผมมีแอปมาแนะนำ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องมาหาพวกเรา อ่า
เป็นแอปไลฟ์สดแอปบีบีเออทุกคนอาจจะเคยรู้จักเคยได้ยินอยู่แล้ว
ชื่อชื่อแอปอะไรอ่ะ โอ้โหและดีๆทั้งนั้นนี่เลยแอปวีบีอ่ะ
โห แอปแอปนี้ผมเล่นจริง
เออ แอปนี้เลยแอป Vibie อ่าเพื่อนใหม่ไลฟ์สนุก
อืม
แอปเนี่ยเป็นแอปที่แบบว่ามี วี เจ น่ารักน่ารักมีความสามารถมากมาย
อ่า
อ่าเหมาะสำหรับทุกคนที่แบบว่าอยากพูดคุยกับสาวๆเออความสามารถความสามารถเขามีอะไรบ้าง
อย่างนี้เหมาะกับเราเลยอย่างแบบ ร้องเล่นเต้นแล้วแบบสั่งอะไรอะทำหมด
เออ เฮ้ย
ไม่เชื่อลองดูนะเพียงแค่แบบมึงแบบสนับสนุนตอนเขาไลฟ์สด
สนับสนุน คือส่งสติกเกอร์ส่งอะไรให้เขาอ่ะ
จบ
อยากรู้แล้วเนี่ย
เออเอ้ยแต่ตอนนี้
อยากรู้เหรอ
เออ
ก็ลองดิ
ระหว่างรอระหว่างรอ
อ่ารอระหว่าง
น้องเขายังไม่มา
อ่
รอน้องกูนัด
น้องเขายังไม่มา
า
ไปแล้วแหละแต่ระหว่างรอเดี๋ยวเราไป
เรามาเล่นแอปบีบีรอดีกว่าเออไปเล่นบีบีกันดีกว่ารอรอ
ไปเปกันดีกว่า
ขอนอกใจน้องหน่อยละกัน
รอ ไปครับเดี๋ยวเราไปเฮ้ยอะไรยังเลยเฮ้ยเดี๋ยวไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยนอกใจแล้วอ่ะ
ขึ้นรถเลยขึ้นรถ มาละ ระหว่างรอน้อง
เออนิดนึงนะครับ
เอ้ยแต่แต่กูเชื่อว่าสเปคมึงแน่นอน
อะ
ในนี้ก็สเปคนะอาจจะสเปคกูก็ได้นะในเนี้ย
โอ้ คนแรกคือกูก่อนเลยแล้วกันนะ
เออมึงก่อนเลย
เออ
แล้วคนที่สองคนที่สามเอาไง
กูไง
กูกูคนสองมึงคนท้ายไปเลย
อ๋อคนท้ายไปเลยมึงมีผู้หญิงมาอยู่แล้วมีน้อง
เออใช่มีอยู่แล้วนี่ว่า
เออ
ไม่เป็นไรครับยอมได้อยู่แล้ว อีพีเนี้ย
เออ กูคนแรกเลยนะ
อ่ะ
กูคนแรกเข้าก่อนเลยแอปบีบีอืมโดนใจใช่เลยหูสามคนบน
ใช่
โอ้
โอ้โห
แล้วมึงคนแรก
โอ้ได้เลือกก่อน
ฮะ
โอ้โหจบ
โกง คนแรกได้เลือกก่อน
มึงขี้โกงอ่ะมึงเล่นละก่อนอ่ะ
เออ
เอานี้เลย
อ่ะกูจองคนนี้คนนี้นี่โบกูจอง
ฮะ เอสเธอร์เหรอเข้าเลย โอ
โอ้้ย
ย
หาย
ทำไมวีเจเขาน่ารักจังวะในแอปอ่ะ
เออ
โอ้ย
นี่
เที่ยวสนุกไหม
เต้นให้ดูหน่อยได้ไหมครับนี่ไง
เต้นให้ดูได้ไหมครับ เอาได้
น่ารักน่ารักเต้นน่ารักน่า
อ่
พี่
รัก
า
โบ๊ทชอบเพลงแนวไหนคะ
คาถานารุโตะครับ
เอาละคาถานารูโตะอะได้ หนูไม่ได้เต้นนานมากแต่ได้อยู่
อ่า
อู้
เฮ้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 
โตะอาวุจะบอก สนุกละ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ
โอ้้
ตายตาย
ตายตายตาย
ตาย
น่ารักมากเลยครับคือชุดหนูมันน่ารักเกินกว่าจะมาเต้นเพลงแบบนี้เลยอะ
โอ้
ครับยังไม่ได้กินเลยครับ
เป็นคนภาคไหนครับถามก่อนอยากรู้ไง
เป็นคนภาคไหนคะเป็นคนภาคกลางค่ะพี่โบ๊ท
อ๋อว่าแล้วทำไมมันอยู่กลางใจพี่เลย
พี่โบ๊ทสวัสดีนะ
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยมันเกินไปว่า
ทำไมหนูดูไม่เหมือนคนภาคกลาง ว่าแล้วว่าทำไมมาอยู่กลางใจพี่เลยอุ๊ยตายแล้วพี่โบ๊ท น้องอังโปสวัสดีครับไม่หนู
ว่าว่าน้องเขาเขินละ
ส่งมาอีกส่งมาอีก
คือถ้าเข้าไปอยู่ในใจเราไม่ออกแล้วนะ
โอ้ โห
ส่งมาอีกอย่าไม่กลัว
เอ้ยขอบคุณค่ะ
เข้าแล้วห้ามออก
เอ้ยขอบคุณสำหรับสวีทค่
โอ
อ
ะ
้
โอ้ยเขามี
ย
ืม
ชื่อเรียกอะสวีท
มีมีชื่อมีชื่อของขวัญ
ขับรถเก่งปะเพราะว่าจะขับมาสวีเดนได้อะมันไกลนะ
สวีเดนก็แค่ปากซอย
นั่งเครื่องก็ได้
มีเครื่องไหมครับ
เผื่อพี่โบ๊ทมี private jet อะไรอย่างเงี้ยนั่งเครื่องมา
เฮ้ย
อุ้ย private jet เลยเหรอหาเครื่องบินก่อน
หาหนูได้นะ งั้นเดี๋ยวหนูรอเลยหนูรอหน้าบ้านเลยเดี๋ยวส่งโลให้พี่โบ๊ทนาดาเอาละ
ไอ้เชี่ยนี่มันตกมันตกอยู่ในภวังค์ว่ะ
น่ารักมาก
แจก ไอ จี ก่อนเลยนะ
เออ บี โอ ไอ
วี โอ เอ ที ครับ
ชอบเลยเลี้ยงคนเลี้ยงข้าวฟรีอ่ะ
นี่แจกแล้วแจกเลย
ดาส่งต่อโบธนกิจ เอาละแจกวาร์ปแล้วไหนขอดูหน้าหน่อย
อยู่
หวายน่ารักมากๆค่ะขอบคุณค่ะบี
นี่ไงเดี๋ยวนั่งจรวดไป
เอา
บี
ไป
ด้วยดีค่ะ
แดดก็ร้อนอ้อนใครได้บ้าง
นี่ไงนั่งจรวดไปแล้วนั่งจรวดไป
เออ
เอ้ย ขอบคุณค่ะ
แดดก็ร้อนอ่อนไข่ได้บ้าง
แดดก็ร้อน
แล้วจรวดแบบร้อน
อ้อน อ้อนหนูได้ไหมเนี่ย
ขอบคุณค่ะน่ารักมากพี่โบใส่เปย์เหรอหวาน
อ้อนหนูได้ไหมโอ้โห
พี่ทอมมี่ดีอ้อนหนูได้ไหมได้สิหนูชอบผู้ชายขี้อ้อนนะ
เพื่อนกูหลุดหลุดแล้ว
โอ้
สายเปย์ไม่เทแน่นอน
ชอบเลยผู้ชายขี้อ้อนสายเปย์ไม่เท่แน่นอนค่ะเอาละ
โอ้ย
ปุ๋ย
ไปดีกว่าไปแล้วครับสวัสดีครับไปดีกว่านะ
น่า
เออ
เดี๋ยวใส่คิวมึงละ
รักสุด
ถึงคิวกูแล้วสินะ
โอ้โห
คนไหนครับจิ้มเลยครับน้อง
ไหนลองจิ้มสิ
โบดีกว่า
เอาเลยเอาเลย
อ่า
ๆเอ้ยสวัสดีค่ะพี่โบ๊ทสวัสดีนะ
วิ
ดีครับ
ทำไมเขาแบบว่าเอาใจใส่เรานะ
เออ
ขนาดเข้ามาเฉยอะ
ทำอะไรอยู่คะ
ที่ดิดมือเนี่ยชื่อโบ๊ท
ดีมากคุณนั่งเขินอย่างเดียว
อยากรู้หนูเต้นไหมอะพี่ ค่ะสวัสดีนะชื่อโบหรอค่ะ
อยากสิครับ
เขาฝันไปก่อนไปก่อนไปก่อน
เป็นกบ
ไป เออ
อุ้ยบังนะบังนะ
อุ้ยบางซิคอมไม่เป็นไรยังเห็นอยู่
เอ้ย บังอีกแล้ว
ยังเห็นอยู่
ว้าย
เอาต่อเลยต่อเร็ว
ต่อครับต่อต่อ
อ่ะ
เฮ้
เฮ้ย
เฮ้
เอ๊ะเอ๊ะ
โอ้
เฮ้
ย
เฮ้เฮ้เฮ้ มีค่าเทอมยังครับ
โอ้
เอาคุณนี่แต่ชุดนักเรียน
ก็ชุดนักเรียน
อ๋อ
มีค่าเทอมยังครับ
ใช่ปะ
ยังไม่มีเลยค่ะพี่โบ๊ท
ปิดยัง
ตามหาคนใจดีอยู่ค่ะ
เป็นคนใจดีเขาหน่อย
บอกว่าเรียกพี่โบ๊ทแบบว่าอ้อนสิครับกูโตพอที่จะ
เรียกพี่โบ๊ทอ้อนสิครับพี่โบ๊ทค่ะ
ตายเออกูตายแล้วอะไรอ่ะ
ตายตายตาย
เอาค่าขนมค่าขนม
ค่าขนมค่า
อุ้ย น่ารักเกิน
พอไหมครับ
ขนมอันนี้หวานเหมือนคนให้ไหมคะ
โอ้
หวานครับมาชิมได้
ขนมอันนี้หวานหวาน
เอ้ย
ขับรถไปหา
ฉ่ำ
ขับรถไป
เนี่ย
เปรี้ยวสิ
เดี๋ยวขับรถไปซื้อให้เลยเหรอ
อุ้ย ขับรถมารับหนูเลยไหมล่ะตอนเนี้ย
อยู่ไหนล่ะครับ วีเจเขาน่ารักมาก
อยู่ไม่ไกลพี่เนี่ยอยู่แถวนนทบุรีเองค่ะ
ไป
โอ้
ไปเลย
ขอดูบัตรประชาชนหน่อยทำไมอ่ะพี่พี่คิดว่าหนูเป็นนายหรือเปล่าเนี่ย
เอ้ยไม่ใช
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ค่รับ
ว่าใช้นางสาวหรือนางฟ้า
สวัสดีปีใหม่
ตายตายกูอยู่ได้ทั้งวันน่ะอันเนี้ย
มีหวานใจยังยังไม่มีเลยค่ะ
โอ้ย
เสนอตัวครับ
โอ้โห
ถ้าพี่ชอบหนูก็ให้แม่มาขอ
โอ้ยคนบ้าอะไรจะน่ารักขนาดนี้นะ
อยู่ไหน
bye bye ค่ะไปแล้วโอ้ยขอบคุณนะคะพี่โม
ยังไม่ครบยังไม่ครบ
จะไปแล้วใช่ไหม
ไป
bye bye นะคะ
โอเคครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย ไปที่ไหน
คนไหนคนไหนดีนะ
เอาเลยเพื่อนถึงท่าของมึงละ
ได้เวลา
เมื่อกี้ไอ้บ้ามันโง่ไง
เออ
โง่ปล่อยให้เรียกชื่อกูอยู่นั่นแหละ
เออไม่ยอมเปลี่ยนชื่อไป
เออ
จบ
ค่ะ
ชื่อไหนครับ
เขาเรียกพี่
พี่ไนท์สวัสดีครับวีเจชื่อมาโลนะคะ
ชื่อไหนอ่ะเรียกอ้อนๆหน่อยครับ
อ่ะ
เรียกไหนไม่ถนัดอะเรียกที่รักได้ไหม
โอ้ยส่งมึงเอาเลยไปไปมิกยูก่อน
มิกยูอ่ะ
เอ้ย ขอบคุณครับไม่แล้วคือรู้ป่าวว่าห้องเนี้ยเวลาส่งอะเอวมันจะหวานเลย
เฮ้ย
เฮ้ยดีเลยครับ
แบวแต่ว่าห้องนี้คือส่งปุ๊บเหมือนหยอดเหรียญเข้าใจยังคือเอวหวานเลย
เอาเอาขอหวานหวาน
ปัดขวา
อ่า อ่า
โอ้ยหยอดเหรียญ
โอ้ ไปไป
โอ้ยโยกย้ายอ่ะเออเออ
เอ เอ
เออ
เอ
เออ
โอ้โห้
โอ
เฮ้ยเราแชทเงียบเกินงง
ก็โมเดดูไง
พอดีปัดขวา
พอดีปัดขวาอยู่อ๋อ คือพิมพ์ได้
หยอดเหรียญเพิ่มครับ
หยอดเหรียญเพิ่มครับ
เออ
อ่า
เออหยอดเหรียญเพิ่มครับ
เฮ้ย ขอบคุณค่ะ
หยอดหยอดหยอด
หยอดเหรียญเพิ่มเป็นไงล่ะ
กับโยกย้าย
นี่ต้นมันมาตะวันโค้งซ้าย
แล้วใครจะไปไหววะ
พอพอพอแล้วครับบอกพอแล้วครับใจละลาย
พอแล้วครับจะละลายละ
ก็ขอให้ผมนะทุกคนฟินได้ไม่เป็นไรจริง
เออ
เออ
ไป
ว้ายเห็นปะไม่เดี๋ยวเก็บกระเป๋าแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวไป เดี๋ยวไปรับ
คือขับรถมารับแล้วคือพี่ทักหนูมาเดี๋ยวหนูส่งโลให้
เอาอย่างนี้เลยเหรอ
ไอจีไอจี
เอาออกเลยเลิกอะไร ใครต้องอมนะ
เนี่ยแล้วเขาก็มองเป็นคนไม่ดี
อุ้ยที่ไหน น้องเข้ามา
อม
ฮะ
น้องเข้ามาแล้ว
ไอ้โบ๊ท
น้อง
ยังไม่จบเลย
สวัสดีครับ
ยังไม่จบเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นั่งนี่เลยครับนั่งนี่เลย
เดี๋ยว
ของอะไรกันอะ
ไม่มีอะไรเออนั่งเลยครับนั่งเลย
สวัสดีครับ
พี่นายสวัสดีค่ะ
น้องมาไวจัง
เฮ้ย
นี่ผมไม่เล็ก
นี่ไงไหน
รอนานแล้ว
น้องที่กูเชิญมาไง
ไหนโอมไหน
จำได้ไหม
มาถ่ายคลิป
จำได้เอาคนนี้มาเลยเหรอ
คนนี้ไงเคย
น้องเข้ามาแล้วอ่ะ
เคยเจอกันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เคยเจอกันแล้ว
ก็นี่ไง อี พี มึงไง
รุ่นอะไรอ่ะ
ไม่เราเสียงอะไรอะ
คือยังอยู่กัน
ลดเสียงไม่ถูก
อะไรอ่ะ
ไม่ก็คือ
มึงอะไรเนี่ยมึงกดอะไรเนี่ย
ไอ้โบ๊ท โบ๊ทโบ๊ทเอามาให้ทำไม
อะไรอ่ะ
เอาพี่ดูผู้หญิงอยู่เหรอ
มึงพี่นะ
เออ
โอ้พี่หนูนั่งมาตั้งไกลมาหา
นัดน้องเขามา
เห็นไหมเขานั่งรถ
มาเจอพี่ดูผู้หญิง
เห็นไหมเขานั่งรถ
พี่คิดว่าหนู
เขานั่งรถ
ไม่
จะรู้สึกยังไง
อันนี้แค่ในจอ
ฮะ
ตัวจริงอยู่นี่ไง
ไม่มึงเคลียร์ประเด็นมึงก่อนเคลียร์ประเด็นก่อน
เคลียร์ก่อน
ไม่
น้องมาตั้งไกล
ทำอะไรเนี่ย
เออไม่ก็
เออมานั่งดูผู้หญิงเงี้ยเสียเสียความรู้สึก
มึงเปย์อยู่
แก้ตัว
ไม่ได้แก้ตัว
เปย์อยู่ด้วยเหรอ
เปย์สาวดูสาว
เปสาว
เนี่
พวกกูดู
เปสาว
ย
สาวอยู่
ไหนไหนบอกหนูเป็นตัวจริงไม่เห็นเคยเปย์อะไรหนูเลย
เป็นตัวจริงอ่ะ
ก็ลอง
นี่เมื่อกี้มึงบอกว่าเขาเป็นตัวจริงอ่ะ
อันนี้แค่ในจอ ฮะตัวจริงอยู่นี่ไง
เนี่ยมึงเนี่ยโอ้โห
เออ
แล้วคุณคือไม่บอกกันเลย
ไม่บอกเลยก็
คือรอน้องเข้ามาเลย
คือคนคุ้นเคยกันอยู่แล้วเคยรู้จักกัน
ตอนนี้ไม่รู้จักแล้วงอน
เอา
เอา
มึงดูอะไรอยู่เนี่ย
อันนี้คือ
เอามึงบอกน้องก่อนมึงดูอะไร
คือโบ๊ทเอามาให้พี่
เฮ้ย
ฮะ
อะไร
อ้างอ้างพี่เมื่อกี้มันนั่งเล่นอยู่คนเดียว
อ่ะ
คือว่าโบ๊ทกับบาสเอามาให้พี่เฉย
งั้นหนูไปเลยนะ
เป็นพี่นะพี่บ้านแล้ว
ฮะไปเลยเหรอ
โอเคงั้นหนูกลับแล้ว
เฮ้ยโบ๊ท
เอาจริงเหรอ ไอ้ไหน
ไอ้ไหนไม่ตามน้องเลย
มึงไปมึงไปมึงไปเคลียร์เลยมึงอ่ะ
ไม่ เขินแล้วจบแล้ว
แล้วนี่กูเปย์เอง
เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป เฮ้ย เฮ้ย
ไปเลยเขาหน่อยแล้ว
ไม่ได้นะอย่างนี้ไม่ได้นะคุณโบ๊ทคุณจะให้เขาไปได้ไงครับ
ก็มึงมัวแต่เปย์สาวอ่ะ
เออไม่ก็คือ
น้องก็ต้องงอนดิ
ไม่มึงก็เอามายัดโบ๊ทเอายัดให้พี่ไง
ฮะ มึงเปย์สาวมึงเห็นกล้องไหมมึง
เออ
อ๋อ
กูแกล้งมึงอยู่แล้วเนี่ย
อันนี้แกล้งกูเหรอเนี่ย
เอาบอกความจริงกันดีกว่าเอาคุยกับกล้องบอกความจริงดีกว่าความจริงคือกูนัดน้องเข้ามาแล้วกูอ่ะให้น้องเขาแกล้งงอนมึงเนี่ยคือเมื่อกี้ตอนมึงเปย์สาวอยู่กูพิมพ์บอกน้องเดินมาเลยครับทีนี้น้องเขามาถึงตั้งนานแล้วกูนัดน้องเรียบร้อยหมดแล้ว
ตายละ อ่ะ เออ ตายละ แล้วน้องจะไปนั่งรถอีกไหมเนี่ย
ไม่ไปละ
ไม่ไหวละ
อันนี้งอนจริงยาวยาวยาว
ไม่แล้วน้องเขาชื่ออะไรอ่ะ
เชอริลิน
รู้ได้ไงยังไม่ได้แนะนำตัวอ๋อรู้จักเนาะอ๋อน้องชื่อเช
ผมรู้จักครับ นี่ใช่ครับ
คันใช่ค่ะ
ลินใช่ไหมครับ อันอันนี้คือยังสะดวกไปนั่งอะไร
กูเพลินเลยอ่ะ
อ๋อไอ้บ้าดูอยู่บนรถเพลินไอ้บ้าดูอยู่บนรถเพลินเลย
โอ้โห
มึงก็ให้น้องมาลองเปย์ดูดิเนี่ย
เออบอกบอกความจริงไหมว่าเมื่อกี้เป็นแอปอะไร
เมื่อกี้มันเป็นแอปวีบีครับเพื่อนมันเปย์มาก็เลยต้องให้พี่เปย์ต่อ
แบบแอปสนุกสนุกนะ
ใช่เป็นแอปสนุกที่ว่า
เออมีวีเจแบบน่ารักน่ารักส่งของขวัญไปเขาทำตามนะ
ใช่ ถูกต้อง
เออลองชวนน้องไปลองไม่เชื่อหาว่าแบบมัวแต่ดูสาวจริงๆมันสนุกเนาะ
โอเค ดูสาวก็เลยสนุก
เอ้ยเอาไปลองให้น้องไปเปย์ดีกว่าเออไม่เชื่อละไม่เชื่ออย่างนี้ไม่เชื่อ
เฮ้ย อ่าลองลอง
เฮ้ย
ไอ้นี่มันนั่งยิ้มอยู่คนเดียวอ่ะไม่กูเคลียร์ปัญหาให้ไหนอยู่ไงอ่าเฉลยไหน
อ่าใช่
อ๋อเฉลยไปแล้ว
ยัง อ่า
ตายแล้วใจหายแวบเมื่อกี้ตอนเดินตอนเดิน
ใจหายแวบเอ้าแล้วมึงคว้าทำอะไรเนี่ย
ไม่ก็จะสอนน้องเขาเปย์ไหนน้องลองเปย์ผู้หญิงให้ดูหน่อยสิ
อยากส่งอะไรอยากส่งอะไร
แล้วยังส่งอะไรเราส่งได้เลย
กดลงกดลง
ไปจิ้มไปดู
เอ้ยเราหายไง
เฮ้ยมาแล้ว
เราเราก็ตอบ
เห็นไหมเขาชอบใจเลย
ยังอยู่
เอ้ยเราเติมน้ำมันเอวมันก็มา
เอานี้เขาเขาหาว่าพี่หายไปไหนเหรอ
ไง
เออ
ใช่
เว้ยมา
มา
โอ้ยมาแล้วครับ
แล้ว
แล้ว
เนี่ยเริ่มสนุกแล้วเริ่มสนุกแล้วนี่ขับรถมาเอ้ยเอารถอีกคันนี่เป็น
เฮ้ย เฮ้ย
อา
ไงโอ้โหกำลังมั่นส่งมันส่งมัน น่านว้าวเลยเอาพอก่อนดีกว่าไหม
ว้าว โอ้
มันเกินไปนะให้
มันเกินไปแล้ว
ใช่
เราบอกน้องเออเรามาคุยกันนี่
มึงมึง bye bye ก่อน bye bye ก่อน
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
พี่ไนท์คิดดีๆข้าวมันจะอร่อยกว่าหนูได้ไง
กลัวผิดอ่ะ โอ้ย
เดี๋ยวมาใหม่ได
เจ้าของ
พอไอ้บอสเอาคือไปโทรศัพท์มึงอะ
พอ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 เอาออกก่อนเอาก่อนเดี๋ยวบ้านแตกตะแลกขาด
เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็
เข้าสู่รายการสุ่มเดทละ
ใช่ของ
แล้วทิ้งท้ายเมื่อกี้สักหน่อยถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับอยากดาวน์โหลดแอป Vibie สามารถดาวน์โหลดได้ที่ iOS แล้วก็ Android แล้วดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บสามารถสมัครผ่าน
Facebook Twitter Google Account นะครับแล้วก็ Apple Account ได้เลย
ใช่ครับผมโอเคทุกคนตอนนี้เราพร้อมไปแล้วไปลุย
ไปกันเลย
ไปกันเลยแต่ก่อนอื่น
เฮ้ยมันต้องแข่งขัดวะเวลา
เฮ้ยต้องคาดเข็มขัดเลยคาดเข็มขัด
ไม่เราต้องมีนี่หรอ
เฮ้ยคาดเข็มขัดกัน
ไม่เขาจริง
เออ
อันนี้กูถามจริงๆอ่ะจริง
เอาออกให้นี่ของน้องด้วยอ่ะของน้องออกให้ก็ได้
อยากคาดก็รู้อยู่อ่ะ
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเพื่อนพี่คาดให้
ไม่ครับไม่เป็นไรครับคาดเองก็ได้ไม่ก็คาดคาดให้มันแบบว่าปลอดภัย
หายไปก่อนเพราะพี่อ่ะ
ปกติคนอื่นคือคาดให้เหรอ
ใช่
ใช่
ให้น้องแนะนำตัวก่อนถึงพี่จะรู้จักแล้วอ่ะ
สวัสดีค่ะชื่อเชอริลินค่ะ
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up?
ต้องเรียกเต็มเท่านั้นใช่ไหม
ใช่ทางคลิป
ทั้งคลิป
เรียกเชอเชอจะไม่คุยด้วย
โอ้
ไปเราออกเดินทางไปไปไหนกันดีเนี่ย
ไปไหนดี
ไปสุ่มเดทไง
เออไปสุ่มเดทเออ
เออ
ตอนนี้เรียนเราเรียนที่ไหนครับ
ตอนนี้อยู่ปีหนึ่งที่ Superstar College
เฮ้ยอันนี้คือโรงเรียนเหรอ
ใช่มันคือโรงเรียนค่ะ
โรงเรียนหรือ
เออโรงเรียน
มหาลัย
แน่นอน
ไม่ไม่ไม่เป็นเป็นแบบภาษาไทยนี่แหละแต่ว่ามันจะมีแบบสามเอกมีร้องมีเต้นแล้วก็แสดง
ตอนแรกเห็นเรียนมงเทพไม่ใช่เหรอ
ใช่
เอ้าไปรู้ได้ไงเนี่ย
เขามีโปสเตอร์อยู่
อ๋อเคยเห็นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่และที่เนี่ยเพื่อนพี่มันนัดมาใช่ไหมแบบว่าพานัดมาแกล้งพี่โดยเฉพาะเลย
ใช่ก็กูเห็นอยู่แล้วว่ามึงอ่ะมาช่องพิซซ่านั้นอ่ะแล้วก็เห็นน้องคนนี้กูเลยเอ้ยคนนี้แหละแกล้งไอ้ไหนเอามาแกล้งไหนดีกว่า
อยากแกล้ง สามสิบเปอร์เซ็นต์อีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อยากเจอพี่
อีกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์อยากเจอพี่
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะ
ตายแล้ว
เอาดิเอาดิ
เอาดิอันนี้ไม่ได้เตรียมนะ
อยากอยากรู้ถามหน่อยไอ้อันนี้เคยทักไปปะ
ไม่เคย
ไม่มี
ไม่มีเนาะ
ตายแล้ว
ย้อนกลับไปเรื่องเรียนเรียนอยู่ปีไหนครับ
ปีหนึ่งค่ะ
อ๋อปีหนึ่งออกจากกรุงเทพไปต่อปีหนึ่งที่นู่น
ใช่ค่ะใช่ก็อยู่ปีหนึ่งสองรอบ
หลังจากที่ย้ายไปนู่นแล้วมาที่นี่บ่อยไหม
อันนี้ครั้งที่สองค่ะ
ครั้งแรก
ก็คือเจอไอ้ไนท์เลย
เฮ้ยไม่อันงั้นอันนี้ครั้งที่สามแล้ว
แต่ที่ไอ้ไนท์เจอคือครั้งที่สอง
ครั้งที่สองค่ะ
ตายแล้วเจอครั้งที่สองเหรอสเปคเราชอบคนแบบไหน
เออ
หน้าตาหรือนิสัย
เอาหน้าตาก่อน
ภายนอกภายนอก
หน้าตา ภายนอก
แต่จริงไม่ติดแต่ว่าถ้าถ้ามองแล้วรู้สึกว่าหล่อคือชอบคนตาเล็กๆอะชอบคนตา
อ่าคือแบบเกาหลีเกาหลีก็ใจอ่ะ
ไม่ใช่เกาหลีแต่ว่าชอบตีตีอะชอบลุคที่แบบดู bad boy อะไรเงี้ยไม่ชอบผู้ชายแบบดูแบบสุภาพอบอุ่น
แล้วตาตีมัน bad boy ยังไงอ่ะ
ไม่อันนั้นไม่เกี่ยวกันตาตีแต่ว่าลุคไงแบบการแต่งตัวอะไรเงี้ยสักเจาะหูอะไรเงี้ยได้หมดเลย
เฮ้ยเจาะหูก็ได้นะ
แต่ส่วนมากไม่ค่อยเห็น
ผมยาวๆใส่เสื้อสีดำอะไรเงี้ย
ตายละ
ขับรถอะไรเงี้ย
แต่เพื่อนพี่ไม่มีรอยสัก
ก็ดีเลยค่ะ
เพื่อนพี่มีรอยสักแต่ไม่ติดเนาะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็ไปสัก
เดี๋ยวเขาก็ไปสัก
เดี๋ยวเขาก็ไปสักเพื่อนหนู
เพื่อนหนู
ชอบชอบเหรอ
ใช่ค่ะ
ชอบคนสักใช่ไหมไอ้บอสจองคิวสักให้กูหน่อยดิ
เฮ้ย โอ้ยปกติพี่ชวนไม่เอาเลยนะคือไม่เอาเลยสักแต่ทีนี้ทำไมเป็นเงี้ย
ก็ยอมเจ็บได้อยู่แล้ว
อุ้ยยอมเจ็บเพื่อเธออ่ะมีไหมมันจีบเยอะไหมทุกวันนี้
ใช่
มีบ้าง
มีบ้างนะมีบ้าง
จีบแนวไหนทางไหน
ถ้าถ้าไม่เจอแบบว่าถ่ายงานด้วยกันก็จะ ดี เอ็ม ไอ จี มา
แล้วมีแบบไหนที่เราชอบไหมเข้าหาแบบไหนแล้วเราชอบ
เข้ามาจีบให้รู้ว่าจีบอะ
เฮ้ย
เข้ามาแบบเพื่อนแบบพี่น้องอะไรเงี้ยไม่ชอบ
ไม่ชอบ
อ๋อคนชัดเจนนะทักครับเงี้ย
ไม่เอาบล็อก
สวัสดีครับอ่ะปกตินะ
ก็ปกติแต่ก็
แต่มันต่างกันนิดเดียวเองนะทักครับกับสวัสดีครับอยู่ที่เขาเลือกแล้วล่ะคือมึงเลือกผิดชีวิตมึงเปลี่ยนแล้ว
แต่เห็นในไอจีเรานี่ผู้ติดตามเยอะมากเลยนะเราทำอะไรอยู่ตอนเนี้ย
เออจริงจริง
ถ่ายถ่าย TikTok ค่ะเป็นดาว TikTok
ดาว TikTok
ใน TikTok เลย
ตอนนี้ไม่เรียก
ไม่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 
เริ่มเริ่มดับดับแล้ว
ต้องไอ้นี่ตื่นดึง
เออตื่นตื่นดึงคืออะไร
คุณไม่
สั้นไงโบ๊ท
คุณไม่เคยดูกันเหรอครับ
อ๋อหนังสั้นเหรอ
ดนตรีเปิด
จริง
เอาคนนี้เหรอ
เออ
กระเป๋าตังค์หายไปไหนอะ
เชลลี่ลินตกใจอะไรอ่ะ
ก็กระเป๋าตังค์อะพี่แชมป์หายไปไหนไม่รู้หาไม่เจอเลย
ว่าอยู่หน้าคุณคุณเอาเล่นหนังสั้นเหรอเนี่ยเหรอ
ใช่ค่ะอันนี้ไม่รู้จริงไหมเนี่ย
จริงนั้นเอามาเลยไหนฝากช่องทางงานติดตาม
เฮ้ยอย่าเพิ่งให้ดิเพิ่งให้เลยเหรอ
เอาเอาเพจที่
อ๋อเพจเพจเออเพจที่ทำ
ทำ
ก็ฝากช่องชื่อจอมรีวิวด้วยค่ะหนูกับพี่แชมป์
อ่า
เปลี่ยนช่องใหม่ไปฝากไปติดตาม
มันมันเยอะมากเลยนะหนังสั้นตอนเนี้ยแต่เรายุคแรกๆปะ
ใช่ก็ยุคแรกเลย
เราช่วยคิดไหม
ไม่ไม่เลยถ่ายอย่างเดียว
ถ่ายอย่างเดียว
ใช่ค่ะมีแบบทีมงาน
ต้องเก่งมากเลยนะ
คิดให้
ทำงานนี้มานานยังกี่ปี
สองปี
สองปีละ
แต่เมื่อกี้เราข้ามที่น้องบอกน้องเคยดูเรามานะ
เคยดูคลิปไหน
เคยดูหลายคลิปแต่ว่าถ้าคลิปที่แบบจำได้อะไรเงี้ยคือคลิปกินก๋วยเตี๋ยวสลับตัว
ว้าน้องตอนนั้นอยู่อะไร
ยอดวิวอันดับหนึ่งเลยนะน่ะ
จริงปะเนี่ย
เออยอดวิว
ก็เนี่ยหนูถึงเคยดู
สมัยนั้นดังมาก
ดังมาก
นั้นอะ
มาก
เออ
แต่ว่า
ไม่แต่อย่าพูดถึงระยะเวลานะว่ามันนานขนาดไหนคลิปนั้นอ่ะ
เพราะว่าหนูก็ยังเด็กอยู่คลิปนั้น
โอ้ย
เจ็บ
ปกติมามองเทพนะเคยไปนั่งเล่นหรืออะไรที่ไหนไหม
ที่ประจำอ่ะ
ไม่ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีมาเรียนอย่างเดียว
มาแล้วก็กลับเลย เพื่อนยังไม่ค่อยจะมีเลย
แล้วเราแบบกีฬาที่เราชอบนี่คือชอบเลย
จะเล่นกีฬาไม่เก่งเลย กลัวลูกบอล
แล้วเราเราชอบกีฬาว่ายน้ำไม่อะไรเงี้ย
ไม่ถ้าเกิดตกน้ำคือตายอย่างเดียว
ว่ายน้ำนี่ต้องไปที่สระแล้วถ้าอยากไปว่ายแม่น้องล่ะจะไปที่ไหนอะ
เฮ้ยกูต้องมี
อ๋อคืออยากเล่นคือไม่อยากรู้
ใช่
ขอโทษละกันที่เล่นมุกนี้
สรุปไปที่ไหนอะ
ไปที่ไหน
ไปได้หรือเปล่า
ไปดิไปดิ
โอ้ไปดิไปดิ
ออกจากหอ
เฮ้ยเราออกจากมอเลยไปเลยไปไว
มึงรีบไปไหนอ่ะอันนี้รู้ไหมสเปคเพื่อนพี่อะชอบแบบไหนไอ้ไนท์นี่คือ
สเปคไง
ไม่มีอะไรเลยทุกอย่างขอแค่อย่างเดียวไม่เกินเลขยี่สิบ
แสดงว่าอีกสามเดือนคือคือไม่ตรงสเปคละ
อย่าไปหาเชื่อมันนะอันนี้มันพูดไม่จริง
พ้นมีนาก็คือเลิกสนใจ
สนใจอยู่เหมือนเดิมครับ
วันเกิดอยู่มีนาเดือนมีนาโสดสนิทไหมตอนเนี้ย
ไม่ถึงใคร
มึงไงแล้วมันจะถามย้อนทำไม
สนิทครับสนิทมากเลยของกินนี่เราชอบกินอะไร
ชอบกินบรอกโคลี
เราชอบกินครีมไหม
ใช่ใช่
เราชอบกินครีมเหรอ
ใช่
อืมดีละจะได้ลดของมันแล้วมันเป็นของพี่ไง
ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน
ปกติน้องชอบไหมผู้ชายแบบหยอดมุกแบบเนี้ย
ได้อยู่ได้อยู่
แต่เสี่ยวไหมคิดว่าเสี่ยวไหม
ถ้าเป็นคนอื่นก็เสี่ยวแต่ถ้าเป็นพี่นายก็ไม่เป็นไร
อันนี้เราขออนุญาตเล่นไงมันถึงเล่นอย่างนี้ไงถ้าอยู่ๆมึงเดินมามึงมาถึงปุ๊บกินผักไหมมันก็ไม่ได้เปล่า
เจ๊ให้อยากให้แบบว่าลองแสดงละครกับเพื่อนพี่ได้ไหม
แสดงละครเลยเหรอแต่น้องก็เล่นเป็นแต่ตัวดีดิกูต้องเป็นตัวชั่วเหรอ
ใช่ไงมึงเป็นคนช่วยอยู่แล้วไม่ต้องแสดง น้องเขาเป็นคนพูดเร็วมากเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่
เดี๋ยวหนูจะพูดช้าๆ
เย้ถูกใจนะถูกใจนะ
ถูกใจครับ
ถูกใจนะเราพูดแบบพี่ไนท์ชัดๆช้าๆ
พี่ไนท์ชัด
พี่ไนท์ค่ะพี่ไนท์ค่ะ
เธอคือท่วงทำนองที่อ่อนหวาน เธอคือสายลมพัดยามอ่อนล้า
ไปต่ออะไรกันดี
เหลือเวลาอีกแค่สามเดือนนะเพราะเกินยี่สิบเพื่อนพี่ไม่มองละเพื่อนพี่เอาแต่
ไม่จริงไม่จริงอันนี้ไม่จริง
เอาเด็กสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเพื่อนพี่ชอบคุก
ไม่ได้ชอบคุก
ทำไม
ชอบ
หนู
ใช่ชอบน้องแหละ
ใช่ชอบน้องแหละ
ตกหลุมรักว่าที่ลานมองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้
เฮ้ยเดี๋ยวเราเราคุยกันเยอะละเดี๋ยวเราไปให้น้องเป็นผู้กำกับแล้วให้ไอ้ไนท์เป็นนักแสดง
เป็นได้ไหมผู้กำกับ
หนูเป็นผู้กำกับ
อ่าใช่แบบว่าคิดบทให้ไนท์ให้ไนท์แสดงตามอะไรเงี้ย
แล้วพี่เขาแสดงคนเดียวเหรอ
อ๋อพี่เขาไม่
เล่นพี่ได้โอ้โหพี่นี่แสดง
พี่ว่าพี่ก็พอตัว
พอตัวอยู่
โอ้โห
เดี๋ยวให้เชอรี่ลินตัดสินว่าพวกเราผ่านไม่ผ่านในการแสดง
ไม่แล้วกุ้งกลับมาเล่นด้วยดิ
อ๋อผู้กำกับต้องมาเล่นด้วย
เออ
ต้องมาเล่นคู่กับนักแสดง
เออผู้กำกับต้องเล่นด้วยไม่งั้นมันไม่ได้
ผู้กำกับสะดวกไหมครับ
เออ
ก็ได้ ตอนนี้เราถึงหลังมอฮะ
อ่า
location เขาเรียก location ที่เราจะทำการแสดงกันวันนี้ เมื่อกี้เรานั่งดูคลิปน้องน้องนั่งเขินใหญ่เลย
น้องก็จะเป็นตัวดี
ใช่
ใช่
ส่วนผมจะเป็นตัวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อ่าแล้วผมเป็นผู้กำกับ
อ่า
เอาตัวรอดเหรอไม่แสดง
บทก็จะเป็นแบบไนท์เป็นคนไม่ดี แล้วนี่สองคนนี้เขาจะเดินมาคือเขาคือเจ้าของรถบาสกับน้องเชอรี่ลินเขาจะเป็นเจ้าของรถนี่มากันปุ๊บอันนี้ทำทรงไงไม่รู้อันนี้เป็นเจ้าของรถมายืนแบบทำเป็นดูก่อนแล้วพอแบบมีคนเดินมา act ไง act ก็เป็นรถตัวเอง
อ่าใช่
มันก็ที่
แอคสาวแล้วกัน
ที่มึงทำปกติอ่ะแบบเดินเดินอยู่ที่ห้างแล้วพอมีคนเดินมาปุ๊บ ยืนอยู่ที่รถทำเป็นรถตัวเอง feel นั้น
โอเคโอเค
ปกติทำเหรอ
ใช่ปกติทำพอเดินมาถึงปุ๊บนางก็ act ปุ๊บมองเฮ้ยเอาละเรียกชวนมาถ่ายรูปให้หน่อยเอาทรงแบบถ่ายรูปให้ผมหน่อยครับ
อ่าได้
เหยียบเลยเหยียบไปเลยอะไรเงี้ยเขารู้อยู่แล้วเฮ้ยไม่ใช่รถมึงก็รถเขา
อ่า
แล้วนี่เขาเหมือนเขาจะเล่นเชิงกับมึงก่อนถ่ายให้ก็ได้อะไรอย่างงี้ก็มึงก็คิดว่ามึงคือรถมึงมึงไม่รู้ว่าเขาสองคนคือเจ้าของรถอ่าแต่มึงจะ act ว่ามึงเป็นเจ้าของรถ
โอเค
อ่า
กูต้องเป็นคนที่ act
character มอบให้แล้วอ่ะ action
โหผู้กำกับเอาตัวรอดนี่หว่า
เฮ้ยน้องถ่ายรูปพี่หน่อยได้ไหม
อันนี้รถพี่เหรอคะ
ใช่นี่รถพี่เอง
หนูถ่ายพี่ก็ได้นะคะแต่ว่าพี่อะเอาเท้าลงจากรถก่อนไหม
ก็มันรถพี่
เฮ้ยพี่เอาเท้าลงก่อนดีกว่ามั้งพี่รถมันจะยุบเอา
ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไหนพี่น้องถ่ายพี่หน่อยได้ไหม
อ่ะถ่ายให้ก็ได้อ่ะโทรศัพท์พี่พี่อยู่ไหนอ่ะอ่า
น้องหยิบดีๆได้ไหมล่ะ
หนูถ่ายพี่เหรอ
เฮ้ยน้องถ่ายรูปกับแฟนพี่เหรอ
อ้าวเนี่ย
รูปคู่เนี่ยน้องถ่ายกับแฟนพี่เหรอ
แฟนพี่เหรอ
แฟนพี่น้องยาวยังไง
นึกว่าแฟนผม แล้วสรุปจะถ่ายผมไหม
ก็ถ่ายไปแล้ว
ก็ถ่ายไปแล้ว
ถ่ายไปแล้วเหรอคิดว่าผมตลกเหรอเนี่ยรถผมจริง
ๆขอดูกุญแจค่ะถ้าเป็นรถพี่
อยู่กับเพื่อนพี่คนหนึ่ง
อ่ะไปตามเพื่อนพี่มา
สรุปมันรถพี่เหรอ
เฮ้ยคุณหลบไปเนี่ยมันรถผม
รถผมครับ เฮ้ยอย่าเพิ่งควักปืนใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่เหรอมันใหญ่ไหมเนี่ยมีดเหรอ
เตรียมตัวเลย
เตรียมตัวตาย
เย้
นี่มันรถพี่จริงๆเหรอเนี่ย ไหน ไหนมันดังแล้ว
ไฟติดแล้ว
หลีกบาย
ไม่เป็นไร ถึงคุณจะเอารถไปอ่ะผมจะเอาแฟนคุณ โอเคโอเค
โอ้ยหนังสั้นนี่โอ้โห
ให้คะแนนให้คะแนนเท่าไหร่แสดง นี่
ให้เต็มสิบเลย
นี่นะให้เต็มสิบเลย
โอเคครับ
นึกว่าแบบจบนิเทศ
เรายืนใกล้ๆกันหน่อย
ในฐานะผู้กำกับ
อ่าอันนี้ไม่พูดกับเมื่อกี้อะไรใกล้อะไรกันขนาดนั้นนะ
เออจากคะแนนเต็มสิบผมให้คะแนนทีละคนเลย
ผมได้อะไรครับ
คือมาเมื่อกี้เอาไปสักหก
หกเองเหรอ
หกหก
ไม่เป็นไรเราให้เท่าไหร่
ให้ให้สิบ
สิบ พอแล้ว
เดี๋ยวเมื่อกี้แสดงก็แบบให้คะแนนตรงฉากกุญแจชอบถูกใจ
ควักปืน
ควักปืนเอาไปเก้า
โอ้โหเยอะไหวไหน
น้องเขาเอาไปหนึ่งร้อย
พอดีพอดี
ใช่ป่ะ
เพื่อนกันเนี่ย
ของเขาอะ ยังไงโอเคจบคลิปเลยดีกว่า
ใช่ใช่คลิปนี้จบ
มืดแล้วมืดแล้วถามน้องเขาเราไปกินหมูกระทะน้องไปกินได้ไหม
เดี๋ยวคลิปนอกคลิปเนาะอันนี้นอกคลิปหรือคลิป
นอกคลิปนอกคลิป
อ่านอกคลิปไปกินหมูกระทะกันไหมครับ
เดี๋ยวตอบตอนปิดกล้อง
อ๋อปิดกล้องโอเค ปิดเลย
ฝากช่องทางการติดตามเราหน่อย
ไอ จี ก็ C H E R I L Y U ค่ะ TikTok ก็เหมือนกัน แล้วก็มีอีกช่องหนึ่งชื่อช่องจอมรีวิวค่ะ
อ่ามีสองช่องสองเป็นสองช่องแปะไว้เลยตรงนี้
ใช่ YouTube ก็ด้วย
อ่าขึ้นไปอีกโอ้ช่องทางการติดตามเยอะนะครับขอโทษน้องได้ดีวันนี้ทำอะไรไป
วันนี้ทำอะไรเรื่องเกินมาก็ขอโทษด้วยนะครับก็ขอโทษจริงๆนะครับวันนี้บอกคุณเยอะกับพี่เลยวันนี้พี่เรื่องเกินอะไรไปก็ขอโทษด้วยละกัน
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกด
ยัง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 
กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดอะไรนะ
subscribe
กด unsubscribe หยอกค่ะกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกิ้งกิ้งกิ้ง
เออกระดิ่งด้วยถือว่าเป็นงานนั่นแหละ
ใช่ดูมาเยอะไงช่องพี่อ่ะ
ทำคลิปนี้ไปครับผม
เดี๋ยวครับสรุปหมูกระทะไปไหม
เออ